ผมไม้ยูคานะครับ ดู โอ้โหพี่น้อง ยับเลย เหนื่อยครับวันนี้
บุรี บุรีที่ LM อะไรนะ LM สีชมพู
เอ็มเขียว
อ๋อผมว่าเอา LM สีชมพู
จะเอาไหมจ๊ะ
พี่เอาไหมจ๊ะ
เออเอาไหม
นึกว่า
เหนื่อยล้าเลยครับวันนี้ยกไม้ยูคาดูครับ โอ้คนเรียงก็ เรียงไม่เปิดจมูกเลยครับ เอาเอ็มมีมรอยบอก
ฮะนี่
โดบก่อนค่อยออกเดินทาง โดบก่อนครับ
ลูกไก่
วันนี้ไม่รู้เป็นไร หงุดหงิดกับไม้ทั้งวันเลยโอ้ เล่นเอาผมกับเต่าน้อย หมดแรงเลยครับ เรียงไม้แบบนี้บรรลัยเลยครับ เขาเรียง อะไรนะ เรียงไม้สั้นกับไม้ยาวรวมกันเลยครับ มันก็ยกไม่ได้นะครับมันก็ยกลำบากครับ ยกอันนี้ก็ มันก็ร่วงครับ แล้วมันมีแบบด้วยครับมันใส่ยาก
สงสัยต้องจัด อบรมการเรียงไม้ใหม่
เลยว่าโอ้ เหนื่อยเลยครับ
เอาอยู่
นะ
สงสัยต้องอบรมเรื่องการเรียงไม้ใหม่
เนาะ ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย เรียงไม้อย่างงี้ เอาเทเลย เดี๋ยวฝุ่นเข้าอีก
พี่ไม่กินกับขวดแล้ว เอ้า
กิน
สองถุงบอกว่านึกว่าถุงเดียวนะเมื่อกี้
ซื้อกี่ถุงอยู่
ซื้อ10 บาทนะ
ฮะ
ซื้อ10 บาท
ไม่ซื้อ5 บาท ไปบอกเขาขึ้น เขา5 บาทครับ
โอ้มัดก็มัดให้แกยาก
รู้สึกว่าแดดมันร้อนนะครับวันนี้ อ๋อ
มา นี่กรุ๊ปนะ
เอ้า ทำไมตรงนี้มันมีบ้านฉันเพลด้วย เอาฝาไปไว้ไหนเนาะ
เอ้ยน้ำซากุระไปเพราะ ถ้าแกเห็นนี่สงสัยเอ้ยน้ำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ว่า ให้มาเอาไม้ แต่ไม่เรียงให้นะครับโอ้โห ถ้าเรียงเองเนี่ยโอ้โห ผมไม่มาหรอกครับ กลับบ้านดีกว่า ไอ้นี่มาเจอไม้เรียงเขาเรียงให้นะครับแต่เรียงไม่ได้ เขาเรียง ถ้าคนเขาเข้าใจเรียงอ่ะเขาจะเรียงไม้สั้นแต่ไม้สั้นนะ ไม้ยาวแต่ไม้ยาวครับ ไอ้ผมก็ อุตส่าห์มาว่าจะได้ยกสบายแล้ว ไอ้การยกขึ้นน่ะ ใช้เครนยกจริงครับแต่มันใช้เวลาเยอะนะครับ มันต้องดูว่าพื้นที่มันลง วางได้อันนี้หรือเปล่า อันนี้เจอไม้แบบนี้เนี่ยโอ้ เกือบร้องครับ เอางานแบบนี้ ผมก็เคยเจอมาครับเยอะ พอสมควรแล้ว ผมจะไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่นะ <laughs> ทำไงได้เนาะ งานทุกรูปแบบครับมันเจอมาหมดแล้วครับ แต่มันก็ จำเป็นต้องทำนะ แต่ขอให้เขาเรียงไม้ดีๆหน่อย จะได้ยกแบบสบายหน่อย ใช่ว่า คิดอยากจะเรียงแบบไหนก็เรียงครับ อันนี้เรียงเหมือนไม่ได้คิดอะไรเลยนะ อันยาวไอ้ยาวเกินก็ยาวไปเลยนะอันสั้นก็สั้นไปเลย โอ้
เรื่องแบบขี้เกียจ
เรียงแบบขี้เกียจนะเรา โอ้เรียงอย่างนี้คนยกตายเลย คนยกไม่ใช่ว่าจะยกได้เลยนะครับต้องไปเรียงอีก ไม้ยาวกับไม้สั้นเนาะธรรมดา ดูครับมาตั้งแต่เช้านะครับ ตอนนี้11แล้วไปลงอีก ยกลงอีกครับ ผมว่าจะเอาเชือกผูกแล้วขับกระชากตรงให้หมดเลย <laughs> ดีนะครับเรียงมาได้สภาพแบบนี้นี่ ตอนอยู่ข้างล่างนี่โอ้ เละเลย เดี๋ยวไปดูขาลงเองนะครับ ขาลงก็ บางอันก็ยกได้บางอันก็ยกไม่ได้ครับต้องใช้คนยกเหมือนเดิม เฮ้ย เสียงโซ่อะ โซ่ร่วงหรือเปล่า
อยู่ฮากานา ร่วงนายเลยแล้ว เคนดึงยังไม่ออกดู
วันนี้เป็นการที่ยกยากที่สุดเลย ตั้งแต่ยกมา คนเรียงเมื่อวาน โดน40ไปด้วยครับก็เลยแบบ ไม่ค่อยเป๊ะ <laughs> โอ้โห จุกรู นี่ก็เดินทางครับเที่ยวสองเฮ้ยเที่ยวแรก ไปเรื่อยๆครับวันนี้เที่ยวเดียวครับ ก็ไม่รีบ เท่าไหร่ ไปเรื่อยๆครับระวังตัวเองครับ ขนไม้โยคาอันตราย มันไม่ใช่รถคอกด้วยครับ น่าจะหมดวันนี้แหละครับงานแบบนี้ ต่อไปก็น่าจะเป็นงานเหล็ก <laughs> งานเหล็กแล้ว ถ้าเรียงดีก็ดีนะครับถ้าเรียงไม่ดีก็บรรลัยนะครับ <laughs> งานเหล็ก
ต้องหัวเสีย ปวดหัวอีกแล้ว
ติดงานแต่งอีกแล้ว
อืม
ฮะ งานอะไรอยู่ แล้วทำไมดังงั้นนะ ดัง ตาดูไม้ข้างหลังด้วย มัวแต่เดินนะไม้เกาะหู
กระโดด กระโดด หันมาอีกทีเห็นตาหูคิม
ไม้เกาะหูหนอ
ไปโอเตียวน้องตาจะประกำเรา
เอ้ย หูฉันหูฉัน
เอาหูฉันคืนมา
ครับสำหรับในนี้ก็บ๊ายบายครับ